ผลอะไรใครรู้บ้างข้างในเป็นสีอะไรลองเขียนทายกันมาแล้วมันลูกแบบใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ เอกลักษณ์ของมันคือแบบหอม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 คือมันหอมมากหอมไม้อะอย่างกับแบบเราฉีดน้ำหอมลงไปเลยเดี๋ยวคุณทายมานะครับคุณตะกล้องมาดูใกล้ๆกันมาว่ามันสีอะไรมาเลยครับผมจะปอกให้ดูมันหอมเหมือนดอกไม้เลยนะครับแล้วลูกมันคุณมาดูใกล้ๆสีมันแดงแล้วผมไม่ได้เอาอะไรไปพ่นนะครับไม่ได้ฉีดพ่นสีมันแดงแบบนี้แต่ตอนที่มันยังไม่แก่อะมันจะเป็นสีเนี่ยให้ดูนี่นี่มันจะไล่มามันจะเหลืองมาก่อนพอมันแก่ขึ้นเรื่อยๆมันก็เข้มขึ้นเรื่อยๆเป็นส้มนะครับแล้วก็คุณดูผิวเนี่ยคุณอาจจะเดาได้แล้ว <laughs> ว่าคืออะไรแล้วก็มันจะเข้มเรื่อยๆจนแดงจัดเนี่ยยิ่งแก่คุณดูดิก้นมันปะมันจะแดงจัดเลยคุณทายมายังว่าคือผลไม้ชนิดอะไร นะครับซึ่งผมเนี่ย ไม่เคยปอกผลไม้ชนิดนี้เลยครั้งแรกในชีวิตทายมาก่อนนะครับเขียนมาทีว่าผลไม้อะไรแล้วก็ โอ้โหปอกไปอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ ข้างในจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวลองปอกกันมันเป็นผลของ ที่ออกรุ่นอะ ปีแรก โห ยิ่งปอกแบบมันเฉลยเลยถ้าการปอกอะนะถ้าคุณอยู่ตรงนี้มันคือการเฉลยเลยว่าคืออะไรอุ้ยมันหอมมั้งอะ ข้างในเปลือกเขาเป็นแบบนี้เฮ้ยมันก็แอบ มีจุกแดงๆนะคุณตะก้อง นะต้องบอกก่อนว่าผลมันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันเป็นการติดผลของผลไม้ปีแรกซึ่งมัน มันสวยมากผมก็เลยอยากจะ อ๋อ นี่คุณตะก้อง มันออกปีแรกเพราะฉะนั้นเปลือกมันจะหนาหน่อย เพราะยังไม่มีการไปบำรุงมันนั่นแหละ นะครับนี่คุณตะก้องนี่เห็นเนื้อละ ปีแรกของการออกมาปลูกต้นไม้นะครับก็มาปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน ทุกวันนะครับเนื่องจากเป็นผลไม้ที่ออกปีแรกและก็ยังไม่มีใครไปบำรุงเอามาให้ดูก่อนเพราะว่าเห็นว่ามันสวยงามเหลือเกินแล้วก็ แล้วก็ความที่มันสุดยอดของมันคืออะไรปะมันหอมแบบ มันหอมมาก นี่ คุณทายมายังว่าสีอะไรแต่ผมคิดว่า น่าจะทายกันง่ายมากนะครับเพราะว่าสีมันอุ้ยคุณตะก้อง
อ้าวไม่เป็นอย่างที่คิด
อุ้ย เกือบจะเป็นอย่างที่คิดตอนแรกเรานึกว่าจะแดงไปเลย ต้องบอกก่อนนะครับเราไม่แน่ใจนะเพราะว่าบางทีรุ่นแรกอ่ะมันยังละมันยังไม่ไม่สมบูรณ์นะครับเนื้อต่างๆก็ยังจะไม่ไอ้นี่นะครับ นี่คือส้มโอแดงนะครับ ผิวเขาแดงอย่างนี้เลยแล้วก็ใครทายถูกว่าเนื้อข้างในเป็นไงแต่ผมบอกก่อนว่าเนี่ยมันเป็นผลของปีแรกผมไม่กล้าจะบอกว่า จริงๆข้างในสีเป็นแบบนี้หรอกเพราะถ้ารุ่นที่สองมันอาจจะแดงไปทั้งหมดก็ได้หรือว่ามันแก่กว่านี้อาจจะแดงก็ได้ถ้าใครมีข้อมูลก็บอกเอิร์ธสดชื่นทีนะครับเราลองมาชิมเนื้อกันบอกก่อนชิมนะครับเอิร์ธสดชื่นไม่มีการขายของใดๆทั้งสิ้นบนโลกใบนี้ถ้าเห็นวิดีโอของเอิร์ธสดชื่นไปไปโพสต์ที่เพจอื่นในการขายต้นพันธุ์นั้นคือมิจฉาชีพคุณห้ามซื้อห้ามโอนเด็ดขาด มาลองชิมส้มโอแดงครับลงท้องครับ อืม ที่ผมกินของปีแรกตอนเนี้ยคุณตะก้องคิดเหมือนผมไหมหวานหวานไม่มีเปรี้ยวเลย หวานอย่างเดียวแล้วมันกินเข้าไปมันอารมณ์ส้มเช้ง ส้มเช้งที่หวานอย่างเดียวถ้าคุณคิดว่ากินส้มเช้งเนี่ยกับตาอาจจะคิดว่าส้มเช้งก็ได้แต่ว่าหวานอย่างเดียวไม่มีอมเปรี้ยวเลยแต่กินไปแล้วมันหอม หวานแล้วก็หอมก่อนจะผลิบานดอกออกผลการเริ่มต้นคือสิ่งสำคัญต้นไม้เนี่ยที่ผมเอามาปลูกที่สวนป่าเนี่ยถ้าบนพวกไม้ป่าเนี่ยคือจะใช้เมล็ดพันธุ์เนี่ยเอามาปลูก ต้นกล้าเป็นพันๆต้นเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์ปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของต้นไม้ก่อนจะผลิบานดอกออกผลการเริ่มต้นที่ดีก็คือการที่เป็นเดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันนี้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดมีสติอยู่กับลมหายใจปลูกต้นไม้ได้คนละต้นสองต้นคุณนึกเลยว่าคุณชอบกินผลไม้อะไรชอบกินผักอะไรคุณเอาไปปลูกเองถ้ามีพื้นที่รอบบ้านเอาไปปลูกเอง คุณเอาเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านอะไปปลูกได้ความสุขภาพก่อนเลยคือคุณปลูกแบบปลอดสารพิษไม่มีสารพิษแล้วคุณกินคุณก็ได้สุขภาพแล้วคุณก็ได้ความยั่งยืนพอปลูกออกมาได้เมล็ดนะครับเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านนะคุณเก็บเมล็ดแล้วก็ปลูกปลูกครั้งเดียวคุณมีกินไปตลอด และที่สำคัญคุณได้เป็นผู้ให้ที่ยั่งยืนที่สุดก็คือปลูกต้นไม้ก็จะมีประโยชน์ต่อโลกของเราปลูกต้นไม้ก็จะมีประโยชน์ต่อลมหายใจของเรา น่าสนใจมากแล้วผมก็นำมาปลูกที่สวนป่าของอสดชื่นนะครับแต่ผลเนี่ยผมอุดหนุนมาจากสวนพี่แข่งทองผาภูมิ ดูอยู่ปลูกต้นไม้ได้คนละต้นสองต้นช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะครับขอให้ทุกคนสดชื่น